วันนี้สภาพผมแย่กันทั้งคู่นะคะ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะแบบไปสระผมแม่มดจะไปตัดผมด้วยใช่ปะ
ใช่ว่าจะไปตัดผมเพราะว่าผมแม่มดเนี่ยเมื่อก่อนผมสั้นแล้วตัดหน้ามาใช่ปะมันจะมีแบบ
เหมือนซอยผมมา
เออปอยผมหน้ามาที่มันแบบมันไม่เข้า
ยาวของนินยิ่งไม่เข้าอะไรเลยเพราะผมนินขาดครึ่งจะบอกว่านี่พวกเราสองคนใช้แอปพลิเคชัน GoWabi อันนี้เพิ่งรู้นะคะ
โกวาบิ
ว่าแบบเฮ้ยมันมีแอปพลิเคชันอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ ก็แบบเหมือนเป็นแอปพลิเคชันที่รวมพวกแบบ
ความงามต่อขนตาร้านซาลอนต่างๆอะไรเงี้ย
สปา มีคลินิกทันตกรรมอะไรเล็บเลิฟอะไรแว็กเวิร์กอะไรมีหมดเลยแล้วเหมือนราคาเขาจะแบบถูกลงกว่าปกติ
ใช่เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษถ้าผ่านแอปพลิเคชันเอออันนี้ดีอย่างหนึ่งอย่างที่บางทีแบบเราอยากไปตัดผมหรืออยากไปทำอะไรแต่เราไม่รู้ว่าร้านไหนดีมีอะไรบ้างบางทีเราแบบ
เป็นดีลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
search Google อะไรเงี้ยมันก็แบบใช่อันนี้อาจจะแบบเห็นเห็นร้านที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็มีเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหมวดให้เลือกว่าเราอยากทำอะไรที่ไหนอย่างแม่มดนี่ก็คืออยากตัดผมแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปตัดร้านไหนเนี่ยมันก็จะช่วยเลือก
งง เออเพราะว่าเราแบบเป็นคนต่างจังหวัดเราก็ไม่รู้นะว่าคนกรุงเทพเขาไปตัดผมอะไรกันร้านไหนอะไรเงี้ยเราก็เปิดดูในแอปพลิเคชันมันก็จะแบบขึ้นมาให้หมดเลยว่าร้านนี้ใกล้เราร้านนี้มีสปาผมมีอะไรอะไรเงี้ย
เออมีเล็บมีอะไรเงี้ยรายละเอียดมันก็เยอะ
อืมเพราะเดี๋ยวไปดูนะคะว่านินกับแม่โมตัดผมออกมาแล้วจะเป็นยังไง
ถึงแล้วจ้า ร้านน่ารักมากเลย
สีผมอะครับมันจะมีพวกกลุ่มที่เป็นแอมโมเนีย
ค่ะ
แล้วก็ตัวไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์
ค่ะ
ช่างเองเขาก็จะวิเคราะห์ให้ก่อนว่าอันไหนอันไหนเหมาะอันไหนอันไหนทำได้เลยอย่างบางทีแบบลูกค้ามาถึงอยากยืดเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าสภาพผมไม่ได้มันก็จะแบบเหมือนออกมาไม่โอเคครับ
ค่ะ ดีมากเลย สภาพผมไม่ได้ ค่ะ ตอนนี้พี่ๆก็วิเคราะห์เส้นผมให้นินแบบละเอียดมากว่าตอนนี้สภาพผมเราแบบผ่านการทำสีหรือว่าสภาพผมแย่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ผมขาดด้วยคุณพี่เขาก็เลยจะเหมือนกับแบบตัดไล่ทรงให้ใหม่ให้มันเข้ากับรูปหน้าของเราคือทุกอย่างละเอียดมากตื่นเต้นมากเลยเราจะได้ทรงผมใหม่แล้ว
ในส่วนของแม่มดนะคะ วันนี้มดอยู่กับคุณเบียร์ซึ่งคุณเบียร์เนี่ยเก่งหลายอย่างชนะหลายอย่างหลายประเทศสุดติงเยอะแยะมากมายไล่เรียงไม่หมด ปรากฏว่าผมแม่มดเนี่ยจะเป็นผมที่ชี้ฟูหน่อย วันนี้นะคะ คุณเบียร์ก็จะทำทรีทเมนต์ให้แม่มดใช่ไหมคะเป็นทรีทเมนต์ตัวที่เป็นทรีทเมนต์จากญี่ปุ่น
อันนี้เป็นทรีทเมนท์ที่เป็นโปรตีนช่วยเข้าไปเติมเต็มผิวผมข้างในค่ะ แล้วก็ช่วยเคลือบผิวผมด้านนอกด้วยประจุ
อ่า
ก็จะทำให้เส้นผมอันเนี้ยค่ะ ที่มันดูมีความฟุ้งฟูพวกเนี้ย
<laughs> ฟูฟู
เขาเรียกอะไรสงบลง
สงบลง
ก็จะคือแบบพอเป่าปุ๊บแล้วก็จะแบบอย่างเงี้ยเลยอาอาการติดอย่างเงี้ยจะไม่เกิดขึ้น
คุณเวียก็บอกว่าจริงๆอะถ้าเรายืดหรืออะไรเงี้ยมันผมมันก็จะสวยแต่มันก็จะไม่ไม่ smooth ไม่มี volume มันก็จะยืดยืดทื่อๆใช่ไหมคะวันนี้คุณเบียร์ก็เลยแนะนำเป็นทรีทเมนต์ซึ่งทรีทเมนต์ตัวเนี้ยพอผลลัพธ์ออกมาแล้วเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับการยืดแต่ดูสวยกว่าธรรมชาติกว่า
เทียบผมให้ตรงนี้
ผมไม่พันกันแล้ววันนี้มดจะตัดผมด้วยเพราะว่าผมแม่มดเนี่ยเมื่อก่อนใช่ไหมคะแม่มดเป็นหน้าม้าแล้วก็ตัดสั้นหลังจากนั้นเนี่ยแม่มดไว้ยาวมาตลอดเลยโดยที่ไม่ทำอะไรกับผมเพราะฉะนั้นทรงผมแม่มดตอนเนี้ยมันก็จะทื่อๆนี่คือหน้าม้าส่วนอันเนี้ยก็เป็นความยาวที่เคยมาจากสั้นอย่างนี้วันนี้เราก็จะตัดผมด้วยซึ่งแม่มดไม่ได้หาออกแบบทรงผมอะไรมาเลยวันนี้ก็คิดว่าจะมานั่งหาใน Pinterest หรืออะไรตอน อนนี้คือไม่ต้องช่างที่เนี่ยสามารถวิเคราะห์ให้ได้รวมถึงรูปหน้าทุกอย่างอยากได้ปอยหวานปอยกระแดะจัดให้ได้หมดเลย
เขาวิเคราะห์ให้หมดแล้ว
เนี่ยทุกคนตอนนี้แม่มดก็ได้ทำการนวดเป็น service ของที่นี่แต่เมื่อกี้มดถามให้แล้วว่าจริงๆแล้วอะมี service ทุกทุกอย่างเลยหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นสระไดร์ทำทรีทเมนต์ตัดผมหรืออะไรคือพี่เขาว่าจริงๆแล้วอะก็พยายามจะทำให้ทุก service ดีมากทุกคนแม่มดชอบมาซาลอนที่มาแล้วอะเหมือนไม่ได้มาทำผมอย่างเดียวอะมันเหมือนมาบ้านแล้วก็แบบได้มา relax อืม ฟินมาก
มันสบายมากเรามีผ้าห่มด้วย
สบายไหม
หลับเลยหลับเลย
<laughs> หลับเลย อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
อันนี้กำลังแชมพูค่ะ รอบที่หนึ่งนะคะ
อ๋อ
สำหรับของคุณนินเนี่ยจะใช้เป็นแชมพูตัว Scalp ของบิวบอนให้ค่ะ เพราะว่าคุณนินหนังศีรษะมัน
อ๋อของ
แล้วก็เส้นผมมันใช่
อ๋อของนินมัน
แชมพูก็คือแบบแยกแยะตามสภาพเส้นผมลูกค้าด้วย
ไปอีกยิ่งกว่าแล้วดู
ใช่
ตามเส้นผมกับตามหนัง
เตียง
ใช่ค่ะ
เตียงสบายยิ่งกว่า premium luxury
สะอาดบริสุทธิ์
มาก
luxury มากๆ นี่ตอนนี้มดกำลังก็เตรียมสระผมแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะสระผมก่อนสองรอบเพื่อทำความสะอาดหนังศีรษะ แล้วเราก็จะลงทรีทเมนต์กันนะคะ ทรีทเมนต์ที่นี่นะคะ เวลาใช้น้ำเขาจะใช้น้ำที่เป็นน้ำดื่มผ่านเครื่องกรองอีกรอบหนึ่งเวอร์มาก เวอร์มากๆ
ใช่นะดูจริง
ยิ่งกว่าดีมากนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยเป็นประโยชน์ไม่ส่งผลต่อหนังศีรษะหรือเส้นผมเลยดีมาก
ปลอากาศที่นี่เขาแบบมีเครื่องฟอกด้วย
เออใช่ ที่นี่มีเครื่องฟอกอากาศด้วย
มาก่อนมาก่อนมาก่อนเทรน พี เอ็ม อีกนะ ไม่ต้องรอไม่ไม่ไม่ต้องรอเข้าเทรนนะ
อากาศบริสุทธิ์ใช่ เรามีเครื่อง
เยี่ยมไปเลย
เป็นการตัดผมที่ได้สาระจริงๆตั้งแต่มาคือความรู้แน่นหัวมาก
จริง สอนไดด้วยตั้งแต่การไดจนถึงขั้นจัดทรงด้วยตัวเองได้ที่บ้าน
สอนได้นั่นนี่ ดูแลรักษาสุขภาพยังไงเส้นผมนั่นนี่นู่นสระผมแบบไหนอุ้ยตายนึกว่าคนละคนค่ะทุกคนคะเหมือนแบบรายการ Miracle of Life เปลี่ยนแปลงโฉมอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือผมนินไม่เป็นชั้นแล้วก็ดูไม่กระเซิงเหมือนตอนแรกที่ทุกคนเห็นตอนนี้แบบมันเหมือนแบบเป็นทรงเดียวกันทุกอย่างองค์ประกอบเดียวกันรวมกันดูสวย แล้วก็ยังถึงตัดออกแล้วก็ยังเขาเรียกอะไรผมดูมี volume นะคะเอ้
เอ
ย
อ เป็น layer แล้วเด้อ
วันนี้ก็จะสะบัดผมบ่อยบ่อยหน่อย
ปล่อยไปหน่อยนะคะ
ปล่อยไปหน่อยนี่ปกติแม่มดไม่ใช่คน
เอะอะเอะอะ
เออาสะบัดผม
ไม่คนชอบปัดผมเพราะว่าเมื่อก่อนจะทากอสไม่ได้เลยเพราะทากอสแล้วเป็นคนชอบปัดผม
มันจะป้ายใช่ไหมครับ
ปัดแล้วก็แปะแล้วมันก็จะไปติดตามแก้มของนี้ อันนี้แต่อันนี้พอแบบ
ผมเป็น layer สวยมาก โอ๊ยตายแล้ว
นี่นะทุกคนวันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วกับการทำทรีทเมนต์แล้วก็ตัดผมใหม่ดูทรงผมคนคุณคนนี้เคยเห็นเขาทรงนี้ไหมไม่มีผมชี้ฟูตลอดนี่ก็เหมือนกันขามาถ้าเกิดใครได้สังเกตก็คือผมชี้ฟูมากตอนนี้ผมแม่มดตรงเนี้ยก็คือไล่ layer แล้วเรียบร้อยไม่มีการเป็นขั้นเป็นตอนอีกต่อเห็นปะมันมีความ smooth มากขึ้นเขาทำทรีทเมนต์สระผมล้างเรียบร้อยแล้วก็มีการจัดทรงให้ด้วยทั้งสองคนของนินก็มีการจัดทรงแล้วก็ของนินพี่เขาบอกให้เปลี่ยนแสกใช่ไหมเพื่อยังไงนะเพื่อยังไงนะ
ใช่เป็น เพื่อให้ดูเซ็กซี่ขึ้น ปกติไม่ใช่คนเซ็กซี่ทำไงอ่ะไม่ชินกับตัวเองเลย
ก็แล้วแต่ นี่ของแม่มดคือคือชอบมากค่ะวันเนี้ยบอกพี่เขาว่าเอาขึ้นนิดเดียวซึ่งแม่มดคิดว่ามันจะเยอะกว่านี้แต่จริงๆยังออกมาเหมือนคนผมยาวเหมือนเดิม
จะบอกว่า
เหมือนเดิมเลย
ซื้อตัวนี้กลับไปด้วยเพราะว่าชอบมากนะคะมันเป็นตัวแบบ
ใช่แม่มดก็ซื้อสองคน
ทรีทเมนต์บำรุงผม
ใช่มันคือทรีทเมนต์บำรุงผมที่มีส่วนผสมของเคราตินเหมือนเป็นลายเดียวกันกับทรีทเมนต์ที่พี่ๆที่ร้านเขาทำให้เราวันนี้แต่วันนี้ถ้าเราซื้อไปแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นการล็อกลอนผมแล้วเพิ่มประสิทธิภาพของตัวที่เราทำวันนี้ให้อยู่นาน
เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
หนึ่งเดือนสามารถอยู่ได้หนึ่งเดือน
ใช่ ซึ่งราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทถูกมาก มีกี่หลอด
มีสี่หลอดตกจอดหลอดละประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทคุ้มมาก
หลอดหนึ่งน่าจะใช้ได้ สามสี่ ครั้งมา
ใช่ของนินอะผมสั้นน่าจะใช้น้อย
อืม
ชอบทรงผมตัวเองมากเลยนี่ไม่ได้ตัดผมสามเดือนเพราะคิดว่าแบบไม่ได้ research หาช่างที่ถูกใจแต่ว่าวันนี้มาก็ไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมาเลยให้พี่เขาออกแบบทรงผมให้ซึ่งชอบมาก
ชอบเหลือเกินอีปอยเนี่ย พูดอยู่ได้
ชอบชอบ
มาเพื่อนฝรั่งมากินข้าวขาหมู อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก you say อร่อยมาก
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 แฟนตุ๊ด K boyfriend แม่บ้านอร่อยไหม
เนี่ยให้มาแต่เสื้อผ้าผู้หญิงอะทำไงอะขโมยใส่ก็ไม่ได้เนี่ย
โอ้ย ทำไมไม่ใส่บ้างทำไมไม่ผู้หญิงโป๊แบบนี้
เข้ากันเลยพี่แม่
ยูนิเซ็ก
เข้ากันเลย
ยูนิเซ็กใช่ยูนิเซ็ก
ยูนิเซ็ก
ยูนิเซ็กอยู่นะ นี่วันนี้ตื่นกันหกโมงเช้าเป็นไม่ได้ยังไง
เช้ามาก
บริษัท Blacklist Secret ตื่นเช้ามากนะคะ พร้อมกับ breakfast นะคะ แม่บ้านทำให้เหมือนเดิม
แบบด่วน
บอกว่าอยากกินโกโก้ครันช์ก็ได้กิน แม่มดบอกอยากกินโจ๊กก็ได้กินนะ
ทำไมใส่ชุดเสื้อขาวกันวันนี้เราจะไปถ่ายงานให้พี่ดุล Alexandul นะคะ คิวงานเช้าก็ต้องตื่นเช้าค่ะ
ๆนึกว่าไปถ่ายชีวิตโคกระบือ
โถนะคะนะคะวันนี้แต่งตัวแบบไม่มากไม่น้อยเป็นสาว basic
ทางเรารับงาน production ด้วยนะคะ ถ้าใครมีแบบงานบุญงานบวชงานแต่งอะไรจ้างเราไปถ่ายวิดีโอได้นะ ดูจากตากล้องเราก่อน
จ้างเต้นจ้างเต้นงานบวชก็ได้นะคะดึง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 
ตึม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 
ต่างหูที่ใส่วันนี้นะคะไปต่างหูร้านของน้องเนิร์ดเนิร์ดชริยะเดี๋ยวจะขึ้นร้านไว้ให้นะจ๊ะมินิมอลน่ารักกรุบกริบเวลาเรารวบผมแบบนี้ใช่ไหมก็ใส่ต่างหูเพื่อไม่ให้เป็นการโล่งเกินไปก็จะดูมีอะไรขึ้นมา
อืม
อยู่นี่นี่
ในทันที
มันมันของจะ
อืม ออกไปทำงานกันค่ะปีโป้เช็คหรือเปล่า นั่นนะคะคือคนที่จ้างเรา
โหนสลิงลงมาโหนสลิงลงมา
เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เหรอ
<laughs> มาทำอะไรคะวันนี้
เขินอ่ะ มาทำงานครับ
<laughs>
มีหลายอย่างมาก เดี๋ยวตอนนี้จะมาทำผมลูกค้าก่อนก็เป็นลูกค้าประจำรู้สึกว่าเขาจะไป เหมือนออดิชั่นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเดี๋ยวลองขึ้นไปถามเขาดูแล้วกัน
โอเคค่ะ
ขับรถเฉียวเฉียวเปรี้ยวเยี่ยวราดมากคุณพี่
ขับรถโซเชียล
เดี๋ยวจะได้ขึ้นนั่ง
ร้อนดีหัว เฮ้ย
มีอะไรให้ถือ
ถ่ายทำไมเขินอะ รถโคตรรก
นี่ราคาเรียว
ถ่ายบ่อยๆนะคะ จะได้ล้างรถ
<laughs> ดี
ถ่ายไว้เลยนะคะ เพราะว่าพี่เขาจะได้จัดแจงเรื่องล้างรถสักที
<laughs> อันนี้อุปกรณ์ทั้งหมดคืออยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
อยู่ในนี้ค่ะ นี่เป็นกระเป๋าถุงยังชีพ ถ้าไม่มีกระเป๋าเนี้ยก็คือไม่มีอาชีพ
ทุกอย่างในชีวิตของนางเคยอยู่ในนี้หมดเลย
มาจริงๆมีอีกประมาณสามสี่ใบ
พักเบรกนะคะ กินเครื่องดื่มสักครู่หนึ่งค่ะ พอผมเปิดไปทั้งนี้แล้วบอสบอสอันบอสวงบอสัญญา
เอาดีออก นิวลุคไงมึง
เออแบบมันไม่ชิน
ของกูตัดยังแค่แบบเป็นเสื้อทรงเดิมแค่แบบนิดนึงแต่ของนี้ก็คือเปลี่ยนไปเลยเพราะเมื่อก่อนของนี้จะเป็นปลายตรง
เปลี่ยนแสก เออ ปากแดงๆ จะไว้ใจเลยกะ
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ไอ
ตาไม่แดงตาไม่แดง
ว้าย
หาไม่เจอที่ทาตัว
ไอ้ที่ตรงนี้เหรอ
สัดส่วนหน้ามันดีอีตีดอะ
อืม
โหนกเนย
หนูคล้องแขนกระเป๋าไปไหนลูก มัน <laughs> คล้องแขนกระเป๋าไปไหนจ๊ะ นี่เราย้ายกองมาที่พารากอนกันต่อนะจ๊ะ ก็จะพลุงพลังประมาณนี้แหละเนาะ
เป็นเด็กถือกระเป๋าค่ะวันนี้
ควรมีซาเล้งนะอ๋อคนละอันสองอ่ะหอบกันไปกันมาเอาไป
สาย กินข้าววันนี้แต่งตัว plain ๆใส่ชุดดำเราต้องมี gimmick I have to put the gimmick on my face like my lipstick.
น่ารำคาญ ต้องมีคนมาถามอะใน vlog กูว่ากระเป๋าผ้าซื้อที่ไหน
กูยังชอบเลย
เออ
เออ
มันสวยจริงๆมึง แต่มันเป็นกระเป๋าที่แถมมาตอนเปิดบินซาร่าอยู่ไอคอนสยาม
เออใช่ไหม ส่วนใหญ่กระเป๋าผ้าคือ
กระเป๋า
แถม
ดุลนสิทธิ์วันขวัญนะครับ หรือแต่ละคนอาจจะรู้จักในนาม Alexandul
แล้วพี่ดุลพามากินข้าวแล้วแบบสั่งอาหารงานบุญงานบวชเวอร์
คือนินนะไม่ควรเจอกับเต้
ไม่ควรเจอกัน
เพราะว่าสองรอบแล้ว
โต๊ะแตก
ตัวไม่มีที่ไว้อะ
ดูดิอ่ะดู
มาต่อ station มาให้
ต่อ station แล้วตอนนี้มาอีก หนีไปต่างจังหวัดมานะคะ ด้วยกระเป๋าใบนี้เพิ่งได้ลองใช้แล้วแบบ โอ๊ยทำไมมันใส่ได้เยอะขนาดนี้ นี่ข้างในนี้นอกจากมีเสื้อผ้าแล้วอะยังมีของฝากให้ตุ๊ดกับแม่มดอีกนะคะ แล้วขนมปังไส้กรอกอะไรคือแบบทำไมมันจุได้เยอะขนาดนี้วะ ก็ให้ดูมีกระเป๋าเครื่องสำอางนินอีก แล้วยังมีกระเป๋าสกินแคร์ แล้วก็มีเสื้อผ้านิน สามวันสองคืนนะนะ แต่แบบใส่ได้หมดเลยโคตรใหญ่ เราเป็นทรงดีมาก ไม่ต้องโหลดของใต้เครื่องเลย เยี่ยม เฮ้ย แหนมเนือง วีทีก็มาว่ะ ไส้กรอกก็มา ขนมปังเวียดนามก็มา เย็น อันนี้คือไส้กรอกเห็ดซื้อมาจากสนามบินอุดร น่ากินมากๆ
ให้กระเทยเลย
อืม ผัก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  นั่นคือเรียกขวัญกำลังใจในการกินเหรอ
ไม่ได้กินผักนานมากอ่ะหยบจับยากแย
คือผักเยอะมาก ลำสิลำลำ ไปด็อกเตอร์แบง
ไปแล้วจ้า
<laughs> ไม่ไหวแล้วน้องยาวยุบยิบ
จริงๆสิวเนี่ยเอ่อคืออาการแพ้แล้วทำให้เกิดสิวเนี่ยกับสิวปกติเนี่ยนะครับคนที่เป็นบ่อยๆอะไรเงี้ยจริงๆรักษาคล้ายๆกัน
สิวอะไร
จริงๆคนแต่งหน้าบ่อยๆมันก็เป็นอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิใช่แต่
อืม
มันก็เป็นบ่อย
หนูแค่กังวลว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นเฉพาะตรงนี้ใช่ถ้าเกิดคีย์หน้าออกจะรู้เลยว่ารอยรอยสิวหอยมด
ทำไมขึ้นตรงตรงคาง
ๆมันบางทีมันสภาพผิวตรงนั้นตรงนี้มันก็จะจัดเป็นช่วง
เนี่ยตรงนี้ อ๋อ
T-zone อยู่บางทีมันมีปัญหามากกว่าครับ
อ๋อมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่
เข้ามาในห้องเลเซอร์แล้วจ้า
แต่ยาชาต้องรอเวลายาชาก่อนไหม
แม่มดกดสิวค่ะครั้งแรกใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
คือ Amazing มากทุกคนคือคือทุกคนสามารถรู้ได้ไหมอะว่าตรงไหนกดสิวอันนี้ไม่ใช่นะเพราะนี่คือรอยสิวมันจะต้องนูนๆใช่ไหมนี่หนึ่ง
แผลสิวน้อยมาก
นี่ น้อยมากก็เลยงงว่าแบบอ๋อคนที่เขามากดสิวที่คลินิกก็เพราะเพื่อการนี้เองนี่
อืม
คิดมาตลอดว่าทำไมต้องไปกดสิวที่คลินิกวะเครื่องมือเราก็กดได้
ไม่ แต่แต่ก็แล้วแต่คลินิกเพราะว่านินเคยกดที่คลินิกเหมือนกันที่ไม่ใช่
อืม
Dr.Bank ก่อนหน้าเนี้ยแล้วกดแล้วคือเจ็บแล้วก็หน้าแหกมากคือออกมาจากคลินิกคือจะแบบเป็นรอยแดงๆเต็มหน้าเลยอะไรเงี้ย
เออแต่นี่ก็แบบเผื่อใจไว้เพราะพี่ที่เขากดให้เขาบอกว่าเจ็บนิดนึงนะนี่ก็
อืม
อ้าว
แต่สังเกตดูว่าหน้าเราสองคนไม่มีการเห่อแดงเลยไม่มีอาการแบบเป็นรอยจ้ำๆเลยเพราะว่าหลังจากกดสิวแล้วเขามีการแบบมาร์กหน้าอะไรเงี้ยฉายแสงสีฟ้าอะไรเงี้ยช่วยฮีลผิวด้วยนะคะ
ใช่ งง อ่าใช่ใช่ แล้วเขาก็รู้สึกว่าก่อนกดสิวอะเหมือนเขาใช้เข็มเจาะให้หัวสิวมันเปิดเออแต่ซึ่งเรากดเองที่บ้านเราไม่รู้เลยก็คือกดกดจนกดหนูออกมาเดี๋ยวนี้ลูก
ให้หัวสิวเปิดอืม ใช่แล้วก็กดกดกด คือเคยสอบถามพี่ therapist บอกว่าถ้ากดผิดวิธีมันจะทำให้ผิวเราช้ำเหมือ่นเรายิ่งไปเค้นไปเค้นไปเค้นเขาแบบช้ำนะคะ
ใช เนี่ยแล้วคือกดเสร็จอะมันก็มีการแบบบวมนิดนึงประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยุบลงไปแล้วกลายเป็นผิวเรียบเนียนที่ไม่มีหัวสิวแล้วแบบ
เราก็สามารถแต่งหน้าทับต่อได้เลย
เอองงอ่ะ
อืม
อันนี้คือ Amazing จริงๆพูดจริงครั้งแรก
แต่งหน้าต่อก่อน
นี่นับกี่ไม้
คนละไม้ก็ได้พอเหรอ เอามาสิ
เออ
<laughs> มีคนหิว
ชีวิตผู้สาวบ้านนา
บ้านนา อร่อยมาก จ ริงนะ สตรีทฟู้ดเมืองไทยคือที่สุดแล้ว
ใช่
ไม่มีใครเทียบ
ยาก
สุ่มๆ ร้านไหนก็คืออร่อยหมดอ่ะ
ไม่ต้องลุ้นให้ยาก
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Fuku in town นะคะ
อ่าฮะ
คือร้านนี้มันเหมาะกับคนที่รักการกินแซลมอนอย่างมาก อันนี้คือพาน้องตุ๊ดมากิน
โอ้ยหลีกทางให้ซี อี โอหน่อยค่ะ
โอ้ซีโอคนสวยนะคะ
เอ้ย
อืม คือตุ๊ดมันชอบกินปลาแซลมอนมาก ก็เนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์ก็เลยนะ
มาก
พามันมากินในในผัวก็ไม่มีแล้วก็อ่ะ
ฮะ
พามันมากินหน่อยเนาะ
ก็เดทตามภาษาแบบ
คือที่ที่เลือกมาร้านนี้เพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ใช่ไหมตุ๊ด
เพื่อนๆนะ
เป็นบุฟเฟ่ต์จ้า
เป็นบุฟเฟ่เนาะ
ใช่แล้วสาขานี้คือเริ่มต้นที่สามเก้าเก้าทุกคนสามารถมาทาน
ทำไมมันถูกอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีแบบอะไรนะสี่เก้าเก้าห้าเก้าเก้าก็จะได้เมนูแบบพิเศษปุกปิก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 ขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายแล้วแต่ชอบ
สาขาที่เราอยู่ตอนนี้นะคะคือสาขาเซ็นเตอร์วัน
เซ็นเตอร์วันมาง่ายเพราะว่าอะไร
มาง่ายติด บี ที เอส อนุสาวรีย์
เดินมาแป๊บเดียวถึงเลยนะคะ
ใช่แล้วก็บรรยากาศก็โอเคคนไม่เยอะ
อย่างแม่มดเนี่ยแม่มดไม่ค่อยกินปลาดิบก็ยังมีแบบพวกซูชิเฟรนช์ฟรายหรือว่าปลาที่แบบปลาแซลมอนย่างอะไรเงี้ยโอ้โหแบบเมนูแบบ
ใช่ จะมีแบบส่วนที่แบบเขา burn ให้ได้ด้วยเนาะเพื่อนประเภทไหนก็คือมาทานด้วยกันได้หมดใช่ไม่เกี่ยง
ควรมา นอกจากนี้แล้วว่าถ้าใครที่แบบไม่อยากกินบุฟเฟ่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าฉันกินไม่คุ้มฉันเป็นคนตัวเล็กกินน้อย
อย่างเช่นฉัน
ก็มี à la carte ด้วยนะจ๊ะ
เนี่ยเป็นเมนูลาบ
ไหนชิมชิมชิม
เป็นลาบแซลมอนแบบเมนูใหม่เพิ่งเพิ่งเคยเห็นที่นี่
ปกติคือมากินร้านนี้อยู่แล้ว
โอเคกินในร้านนี้ ไม่มีความคาวของปลาเลยสำหรับคนที่แบบไม่ไม่ค่อยกินคาวแบบไม่กินปลาแซลมอนอ่ะ
อืม
แล้ว
ลามุน
ใช่ไหม
เซ็นเตอร์วันเท่านั้นนะคะ อนุสาวรีย์ Victory Monument
<laughs> เนี่ยไอ้นี่มันบ้ามากซาร่ามันคืออะไรมันบ้ามากหนึ่งเมตรตั้งงานบุญงานบวชนี่ชอบมันปูมาก
นี่มากินร้านน้อง น้อง
มาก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 แล้วที่เนี่ยมีข้าวผัดมันปูแล้วก็แบบ
เธอมาได้ทัน
เพื่อนไปจวดมาเนี่ย
กูว่าแล้ว
ฉันต้องคอยอยู่อย่างเงี้ย
อ่ะให้แม่มดคนที่ไม่กินปลาดิบไม่ชอบปลา
อูแล้วชิ้นใหญ่มากแล้วแซลมอนก็คือชิ้นใหญ่มากปกติก็คือจะไม่กินปลาดิบได้กินแซลมอน
เข้ากล้องอ่ะ
อ่ะ
ดูตามที่ทางสว่าง
อืม
คำใหญ่ไปปะ
อุ้ยปากว่างนะ
เป็นไง ปากกว้างอยู่นะ
อันนี้จะเป็น burn แล้ว
ขาว
มันจะมีแบบ burn ด้วยอย่างเงี้ย
กินได้ใช่ปะ
ง่าย
คือแม่มดอะไม่กินปลาจริงๆนี่ต้องแบบมึงต้องกินปลาบ้างนะ ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้กินได้แล้วมากินที่ร้านนี้กินได้เว้ย
ใครอยากผิวสวยบำรุงสมองเชิญทางนี้ค่ะ
ซอสมันอร่อย
เนาะซอสมันอร่อยแล้วมันทำให้กินง่ายเราก็มีแบบใครชอบแซ่บๆมียำปลาแซลมอน
อืมแล้วก็โชยุที่เนี่ยเราไม่ได้ซื้อสำเร็จมาคือเราปรุงทำกันเองที่ครัวกลางโชยุมันก็เลยจะออกหวานเนี่ยพี่ลองสังเกตโชยุจะไม่เค็มเนี่ย
ยำอร่อย
อันนี้อร่อยจริงแซลมอนที่เมื่อกี้คือคำใหญ่มากพูดไม่ได้ sorry ขอโทษค่ะ
อันนี้ค่ะ
ชิ้นเนี้ยอร่อยมากคือมันเป็นแบบปูอัดผสมมันปูแล้วก็มีไข่กุ้งข้างบน ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบกินแบบ enjoy กับการกินซูชิหรืออาหารญี่ปุ่นนะเพราะรู้สึกเลี่ยนแต่มาที่นี่แล้วแบบเหมือนเขาปรับรสชาติอะ
มันเป็นฟิวชั่นมันเป็นฟิวชั่นใช่
ใช่ไหมมันเป็นฟิวชั่น
มันเป็นฟิวชั่นมันไม่ได้เป็นแบบ
อร่อยอ่ะ
ดั้งเดิมโชยุต้องจิ้มโชยุ
ปกตินินก็ไม่กินเป็นชิ้นแบบเนี้ย
ของพี่อยู่นั่นห้าหกเจ็ดแปด อืม หวานมาก คือเนื้อแซลมอนอะหวานมากอร่อย
ไข่หวานที่ทำเอง
อ่า
มาก
ไม่ได้ซื้อสำเร็จทำโชยุเองทำไข่หวานเอง ใช่